สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์สายพินจากสถาบันสอนทำอาหาร International Cooking Center วันนี้มาทำหมูฝอยกันค่ะ หมูฝอยเป็นเมนูแบบรับประทานเร่งด่วน ควรจะทานมื้อเช้านะคะ เพราะทานคู่กับข้าวเหนียว มีทั้งแป้งน้ำตาล หมูฝอยก็หวานค่ะ แต่หอมอร่อยดีนะคะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ ใช้หมูสันนอกหรือสะโพกก็ได้นะคะ เขาจะมีเส้นใยกล้ามเนื้อที่ยาวดี เลาะเอาพังผืดและไขมันออกค่ะ ใช้เกลือในไตโรยแล้วก็ทาถูให้ทั่วชิ้นนะคะ เกลือในไตนี่จะช่วยให้เขาเป็นสีแดงสวยแล้วก็เค็ม แต่ไม่ได้เค็มปีนะคะ เค็มกำลังอร่อย ก็พักไว้ให้สีซีดก่อนนะคะ พอพักจนสีซีดแล้วเราก็มาต้ม น้ำต้มไม่เอาเดือดนะคะ เอาแค่ร้อน 70 องศาเซลเซียสค่ะ ต้มไปประมาณ 5 ชั่วโมง พอได้ครบ 5 ชั่วโมงแล้วสังเกตดูไขมันและพังผืดเขาจะละลายออกมานอกชิ้นหมู เขาจะไม่เหลือพังผืดยึดเกาะแล้วเนื้อก็จะหลุดจากกันได้ง่าย ดูสิแค่แคะหน่อยเดียวก็หลุดแล้วนะ พอพักหายร้อนแล้วก็ใช้มือบีบๆเขาก็จะหลุดแยกจากกันได้ง่าย อยากจะใช้มือฉีกก็ได้นะคะหรือว่าจะตากแดดผึ่งไว้ให้เขาแห้งอีกหน่อยค่ะ และเดี๋ยวจะมีเครื่องมือแนะนำนะคะ หรือเข้าเตาอบก็ได้เพื่อให้แห้งขึ้นมาอีกสักหน่อยนะคะ แล้วก็จะได้ฉีกง่ายหรือว่าใช้มิกเซอร์ช่วยฉีกค่ะ ใช้ตะแกรงของเตาอบลมร้อนช่วยอบแห้งแล้วก็ฉีกไปในตัวได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเวลาทำจริงก็จะมีต้องใช้มือช่วยเก็บงานนิดหน่อย มิกเซอร์แบบนี้ก็ช่วยฉีกได้ค่ะ แล้วก็เก็บงานนิดหน่อยเหมือนกัน ในระดับอุตสาหกรรมแล้วเนี่ย เราจะใช้เครื่องฉีกโดยเฉพาะเลยค่ะ สะดวกมากๆนะคะ เฉพาะแบบนี้เลยค่ะ หอมแดงเราเอาไปสับมาไว้ล่วงหน้านะคะ เครื่องปรุงต่างๆที่จะหมักหมูฝอยเราก็เอามารวมกันแล้วปั่นให้ละเอียดเป็นน้ำเลยค่ะ เป็นครีมน้ำแบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็เอามาคลุกเข้ากันกับหมูฝอยหมักไว้ประมาณชั่วโมงหนึ่งค่ะ จะมีเวลานาทีอุณหภูมิอัตราส่วนการทำงานจัดไว้ให้ในเอกสารการเรียนนะคะ หอมแดงก็เอามาโรยไว้ด้านบนแบบนี้นะคะ แล้วก็เอามาอบแห้งหรือว่าตากแห้งก็ได้ น้ำในหอมแดงจะทำให้หมูหอมอร่อยดีค่ะ ถ้าแห้งดีแล้วเวลาไปทอดเนี่ยหอมแดงจะกรอบได้ดีค่ะ ก่อนที่จะนำลงไปทอดหมูฝอยจะมีลักษณะแห้งๆประมาณนี้นะคะ น้ำมันที่ใช้เนี่ยจะร้อนปานกลาง 150 องศาเซลเซียสค่ะ จะมีเขียนรายละเอียดเอาไว้ให้ในตำรานะคะ เรื่องเวลาอุณหภูมิในการทอดด้วย ทอดจนสีเขาเกือบๆจะได้ค่ะ ก็นำขึ้นมาแผ่แล้วก็เขี่ยๆให้แยกจากกัน ไม่ต้องกดน้ำมันออกนะคะ เดี๋ยวเขาจะแห้งเองค่ะถ้าก่อนทอดเราพักให้แห้งดี เวลาทอดเสร็จแล้วเขาจะไม่อมน้ำมันค่ะ พอทอดได้แล้วเนี่ยพักให้เย็นสนิทนะคะ เขาจะกรอบแบบหนึบนิดๆ แล้วก็เครื่องปรุงซึมเข้าเนื้อดีค่ะ ค่ะ จากที่ได้รับชมไปหากต้องการเรียนเพิ่ม ก็ติดต่อเข้ามาได้ทางเว็บไซต์เบอร์โทร แล้วก็ทางไลน์นะคะ ก่อนจากกันอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อติดตามในเมนูถัดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ